สวัสดีค่ะวันนี้นะคะคุณครูก็จะมาเฉลยตามที่เรานัดหมายกันไว้นะคะในข้อนี้นะคะให้นักเรียนนะคะเติมตัวเลขแสดงจำนวนนะคะ เรามาดูว่าจำนวนที่เราจะเติมนะคะจะเติมอะไรบ้างนะคะ ข้อที่1นะคะ5กิโลกรัมนะคะ134กรัมนะคะเท่ากับ กี่กรัมนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราก็แค่ทำไมคะนักเรียน ถูกต้องค่ะแล้วก็เปลี่ยนนะคะจากหน่วยกิโลกรัมให้เป็นกรัมก่อนนะคะ1กิโลกรัมนะคะมี 1,000 กรัมเพราะฉะนั้น5กิโลกรัมจึงเท่ากับ เท่าไหร่คะนักเรียน 5,000 กรัมนะคะเพราะฉะนั้น 5,000 กรัม คือ5เท่ากับ5กิโลกรัมนะคะบวกกับอีก134กรัมนะคะจึงเท่ากับ ถูกต้องค่ะ 5,000 นะคะ134 กรัมนะคะ เย่ถูกต้องนะคะไปข้อที่2เลยนะคะถ้าเราได้ข้อที่1แล้วข้อที่2เราก็จะไปได้ไวมากนะคะข้อที่2นะคะ13กิโลกรัมนะคะ13กิโลกรัม1กิโลกรัมนะคะ1,000 กรัมเพราะฉะนั้น13กิโลกรัมก็คือ 13,000 กรัมใช่ไหมคะแล้วก็เติมศูนย์อีก3ตัวนะคะ ข้อนี้นะคะเราต้องเปลี่ยนขีดให้เป็นกรัมด้วยเพราะฉะนั้นนะคะ1ขีดเท่ากับ100กรัมใช่ไหมคะถ้า1ขีด100กรัมนะคะ7ขีดจึงเท่ากับ700กรัม เพราะฉะนั้น 13,000 กรัมบวกกับอีก700กรัมจึงเท่ากับ ถูกต้องค่ะ 13,700 กรัมนะคะ ถูกต้องนะคะไปข้อที่3ได้เลยนะคะ ข้อที่3นะคะ7กิโลกรัมนะคะ812กรัม7กิโลกรัมตรงนี้นะคะก็เท่ากับ 7,000 กรัมนะคะบวกกับอีก800นะคะ12กรัม รวมเป็น 7,812 กรัมถูกต้องค่ะ ข้อที่4นะคะ9กิโลกรัมนะคะ3ขีดนะคะอย่างที่คุณครูบอกนะคะถ้า1กิโล ก็ 1,000 กรัม9กิโลกรัมก็ 9,000 กรัมนะคะ 9,000 กรัม บวกกับอีก3ขีดนะคะ3ขีดตรงนี้3ขีดตรงนี้นะคะ1ขีดคือ100 3ขีดก็300กรัมนะคะเทียบง่ายๆเลยนะคะรวมเป็น 9,300 กรัมนะคะ ข้อที่5นะคะ12กิโลกรัมนะคะ12กิโลกรัมก็เท่ากับ 12,000 กรัมใช่ไหมคะนักเรียน กับอีก238กรัมนะคะจึงรวมเป็น 10,000 คุณครูเขียนผิดนะคะขอโทษทีนะคะ รวมเป็น 12,238 กรัมนะคะถูกต้องนะคะนักเรียนใส่เครื่องหมายถูกได้เลยนะคะ ข้อที่6นะคะ10กิโลกรัมนะคะ1กิโลกรัมเท่ากับ 1,000 กรัมนะคะ10กิโลกรัมก็คือ 10,000 กรัมนั่นเองนะคะ หรือ 10,000 นะคะ เสร็จแล้วนะคะ20กรัมนะคะก็ตรงตัวหลักร้อยไม่มีให้ใส่0นะคะนักเรียนข้อนี้หลายคนอาจจะผิดก็ได้แน่ใครผิดต้องแก้ไขนะคะลูกนะคะ20ตรงนี้นะคะ ไม่มีหลักร้อยนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องใส่0ไว้ที่หลักร้อยด้วยอย่าลืมนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อนี้นะคะให้เราเติมตัวเลขเหมือนเดิมนะคะแต่ นะคะให้เราเปลี่ยนจากกรัมนะคะเป็นกิโลกรัมบ้างนะคะ ย้อนกลับนะคะจากในข้อที่แล้วนะคะ ดูกันเลยนะคะข้อที่1นะคะ 1,000 นะคะ 1,500 กรัม 1,000 ตรงนี้ 1,000 กรัมตรงนี้คือ1กิโลกรัมนะคะ ส่วนเหลือเศษอีกเท่าไหร่คะนักเรียน500 กรัมนะคะเพราะฉะนั้น ข้อนี้ก็ตอบ1กิโลกรัม500กรัมง่ายมากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่2นะคะ 3,400 กรัม 3,000 กรัมตรงนี้นะคะเราก็ตัดเป็น3กิโลกรัมนะคะเหลืออีก400กรัมนะคะคำตอบที่ได้คือ3กิโลกรัม400กรัมนะคะ ข้อต่อไปนะคะ 7,518 กรัม 7,000 กรัมตรงนี้เราตัดมาเป็น7กิโลกรัมนะคะแล้วก็เหลือเศษอีก518กรัมนะคะ518กรัม ไม่ยากเลยนะคะต่อไปนะคะนักเรียนดูตัวเลขที่อยู่หน้าเครื่องหมายลูกน้ำหรือว่าเครื่องหมายคอมมาตรงนี้นะคะ ข้อนี้นะคะอย่างที่คุณครูบอกนะคะ 10,000 กรัมหรือ 10,000 ใช่ไหมคะเราก็ตัด 10,000 หรือ 10,000 ตรงนี้นะคะมาเป็น10กิโลกรัมมีเศษกรัมไหมคะนักเรียน ไม่มีข้อนี้ดีจังเลยนะคะไม่มีกรัมไม่ใช่นะคะกรัมในที่นี้เป็นหน่วยของการชั่งนะคะ ไม่ใช่เวรกรรมนะลูก <laughs> ต่อไปข้อต่อไปเลยนะคะข้อนี้ 12,000 ใช่ไหมคะหรือจริงๆแล้วเราต้องอ่านว่า 12,005 กรัมนะคะให้นักเรียนนะคะตัด ข้างหน้าใช่ไหมคะ 12,000 ตรงนี้นะคะหมายถึง 12,000 กรัมซึ่งจะเท่ากับ12กิโลกรัมนั่นเองนะคะแล้วก็เหลือเศษ5กรัมนะคะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อสุดท้ายข้อที่ 6 นะคะ 20,000 นะคะ 25,140 กรัมนะคะ 25,000 ตรงนี้นะคะ จะเท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน ถูกต้องแล้วนะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ ตัด 25 นี้นะคะ คือเท่ากับ 25 กิโลกรัมนะคะ เสร็จแล้วเหลือเศษเท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะ 140 กรัมนะคะ คุณครูเชื่อว่านักเรียนทำถูกต้องทุกคนเลย เก่งมาก เย้เย้